โอ้โห ชอบมากเลยนะคะสระว่ายน้ำส่วนตัว
พูดพูดพูด
โอ้โห นู่นไปแล้วนะคะ แม่ลุงเรืองไปแล้ว
ทำท่าเหมือนแบบนั้นนั่นนู่น ไม่เด็กไม่ท่วมหัว นู่น
โอ้โห ชอบมากเลยนู่น อะไรลอยไปลอยมาเลยนะนั่นโอ้ยชอบมากจริงๆ
อืม
เหมือนตะเข้เลยเนาะ <laughs>
มันเริ่มชินแล้วเนี่ย เริ่มรู้จักเราแล้ว
มุดน้ำด้วยเหรอลูก โอ้ยชอบ ชอบมาก นี่นะคะพ่อนิ่มก็ เก็บอุปกรณ์นะคะโอ้โหครบหมดเลยเอาขึ้นไว้บ้านนกดาวนะคะ เพราะว่าเราก็จะเตรียมอาบน้ำเดินทางไปจำปาดงกันนะคะ สว่าน เลื่อยนะคะ หินเจียอะไรครบหมด อ๋อตะปูก็มีนะคะครบหมดเลยเดี๋ยวเราถ้าต่ออีกก็เอาเก็บไว้นะพ่อเอาไว้ใช้งานต่อนะคะ เนี่ย ตะปูอุปกรณ์ครบอันนี้ต้องเอาขึ้นไว้ในบนบ้านนะคะ มีกุญแจแต่ลูกชายก็จะออกมาแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้น้องควายก็เพิ่งเอาออกมาจากสวนไผ่นะคะลงอาบน้ำกันอยู่ ตอนนี้พ่อนิ่มก็พร้อมนะคะทุกคน พ่อนิ่มก็เตรียมพวกแอ่งน้ำนะคะไฟอะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ โอ้จะใส่ล้อไปเลยป่ะพี่ อ๋อ ใส่ล้อไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยกไม่ไหวหิ้วทีเดียวไม่ได้ โอ้ มีกระเป๋าเรียบร้อย นี่ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะนี่ เพื่อนก็อำนวยความสะดวกให้นะคะสนับสนุนอุปกรณ์การช่างนะคะก็เลยเร็วหน่อยนะคะทำคอกวัวเมื่อเช้านี่ก็ ทำอะไรครบหมดเรียบร้อยเลย ตัดไม้สบายเลย นี่นะคะ เราก็จะมาดูคอกนะคะ ของแม่รุ่งเรืองแม่มั่งมีนะคะ น้องสีสุกนะคะ โอ้โห เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำนะคะ เนี่ย อ่างน้ำก็เรียบร้อยเลย ว้าว อ่างน้ำก็เปิดพุ่งกระฉูดเลยนะคะ อันนี้เป็นปูนนะคะ ถ้าเอาเป็นขันชามอะไรก็กลัวนะคะวัวจะเหยียบมันจะแตกเดี๋ยวจะเปิดดู โอ้ พุ่งแรงมากนะคะ ก็เอาสองอ่างนะคะ ตรงนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะแย่งกัน ของใครของมัน อันนี้เป็นของแม่ รุ่งเรืองนะคะ ข้างหลังอาจจะเป็นของแม่มั่งมีนะคะ กับน้องสีสุก นี่อันนี้เราก็ใส่ไว้เรียบร้อยนะคะ ถ้าหิวก็กินได้นะคะ อันนี้เป็นฟาง ก็จะคงจะเอาน้องขึ้นมาพักผ่อนนะคะ ถ้าขึ้นจากน้ำก็ จะเอาขึ้นมาพักผ่อนไว้ที่คอกนี่แหละมันร่มดีนะคะ เดี๋ยวแดดอ่อนก็ให้ลูกๆเอาออกไปกินอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ อิ่มมากเลย เพราะว่าคุณแม่เอาเข้าไปเลี้ยงนะคะ ที่สวนไผ่ เดี๋ยวเราก็จะไปส่องดูซินะคะว่า น้องยังอาบน้ำอยู่หรือเปล่า ขึ้นมานี่น่าจะประมาณ คุณแม่พาอาบน้ำนี่น่าจะประมาณสัก20 นาที โอ้ยนะคะ ชอบมากเลย นี่ เดี๋ยวเราจะมองไปนะคะ โอ้ กะจะอาบครึ่งวันเลยบ่นี่ โอ้ นู่นนะคะ โอ้โห มุดน้ำกันเชียว อิ่มจนท้องจะแตก หญ้าเยอะค่ะ ก็คงจะให้นอนพักผ่อนถ้าขึ้นมาจากน้ำนะคะ เอาเข้าคอกไว้เลย เย็นฉ่ำเลยนะเนี่ย เย็นฉ่ำเลยนะลูกนะ อยู่กับสามหนุ่มนะพรุ่งนี้วันเสาร์ซะด้วย เดี๋ยวให้น้องอามน้องอันน้องออฟนะคะเอาเข้าไปในสวนไผ่เด้อ ช่วยกันเลี้ยงรอคุณแม่มา โอ้ยมุดแล้วค่ะนู่น นะคะคุณแม่ก็เอาควายนะคะ เข้ามานอนพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวประมาณบ่าย 4 โมงนะคะ ก็จะให้ลูกๆนะ เอาออกไปกินหญ้าอีกรอบนะคะ เนี่ย นอนอยู่ลูกนอนอยู่ เออนั่นนะโอ้ปลดเชือกเป็นนะคะ เนี่ย น้ำก็นี่นะคะ คนละอันละอ่ะทำอะไรนั่นน่ะฮะทำอะไรลูก โอ้เบิดเทอเลอร์แท้ พักผ่อนก่อน เดี๋ยว4 โมงเย็นก็จะให้หนุ่มๆเอาออกไปกินหญ้าอีก เพราะว่าเพิ่งขึ้นจากน้ำนี่เล่นน้ำ1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่ดึงขึ้นมาเขาก็ยังอาบอยู่ในนั้นแหละก็น่าจะเล่นถึงหลายชั่วโมงเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมเหงื่อออกแล้วนี่ ร้อนมากนี่กินน้ำเลยลูก เดี๋ยวโทรบอกลูกๆ 3-4 โมงก็ออกไปเดินเล่นอีกนะ นอนเล่นกันก่อน ตัวนี้ไม่ได้ผูกนะคะ ปล่อยไว้เลย ผูกตัวเดียวนะคะ นู่น ผูกเฉพาะรุ่งเรืองเพราะว่าจอมป่วนนะคะ นั่น จอมป่วนป่วนเพื่อน อันนี้ ยอมตลอดนะเนี่ย อันนี้ยอมตลอดสองแม่ลูกเนี่ยน่ารักนะลูกนะ เดี๋ยวแม่เดินทางไปจำปาดงก่อนเพราะว่า เดี๋ยวส่งแม่เบนแม่พีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะได้เดินทางไปที่อุดรเลยนะคะ เพราะว่าแม่น้อยเพื่อนก็จองนะคะ ที่นอนให้เรียบร้อยแล้วก็คงจะได้เดินทางไปต่อนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปรับป้ากิมอยู่ที่สนามบินอุดรก็ประมาณ7:30นะคะ แกก็ทักไลน์มาแล้ววันนี้นะคะ ก็มีกระเป๋านะคะของพี่เรวดีนะคะ ไปฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่จำปาดงนะคะ สวของเรานะคะ ผู้หญิงนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสพอดีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปแจกให้เพื่อนๆนะคะ เอาไปทำบุญเอาไปใช้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปแล้วค่ะนะคะ ได้เวลาเหมาะพอดี วันนี้ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ แต่อิ่มแล้วค่ะนะคะ ควายของเราก็อิ่มแล้ว แล้วก็เอามากินน้ำอาบน้ำเรียบร้อย ก็คงจะออกกินก็ประมาณสัก4 โมงไปหา5 โมงนะคะ ก็ให้เอาเข้ามาผูกไว้ เย็นนี้ก็สามหนุ่มนะคะ มานอนบ้านไร่ภูหลวง ส่วนเราก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ กระเป๋าเดินทางนะคะ ตอนนี้แม่พีนะคะ แม่เบนก็รออยู่ในบ้านแล้วค่ะนะคะ ไปค่ะคุณพ่อ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ตามดูคลิปย้อนหลังไม่ว่าคุณแม่จะอยู่กกอกจำปาดงอยู่ที่ไหนก็ FC ก็ตามชมคลิปให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ